มาครับผม นี้เราพามาชม ทุเรียน ทุเรียนยะลาหรือเปล่าหรือทุเรียนปัตตานีไม่แน่ใจ ทุเรียนใต้กัน มีทั้งหมด4พูโอ้โหดู ลูกนี้ตกประมาณ 2.7 โลครับ ต้องบอกก่อน ดูขั้วนี่แบบบวมเลย แล้วแบบราคานี่คือโลละ100ครับ โลละ100แล้วลดให้อีก2ขีดจาก 2.7 โล แม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวรอขั้วหลุดก่อน มันก็จะได้กินแบบหามๆแต่ว่าผม มันก็ต้องเช็คครับ อันนี้ผมลองกรีดสามเหลี่ยมขั้วยังไม่หลุดเลย มือเหลืองแล้วก็ กำลังกินแล้วแบบ โอ้โหกำลังอร่อยอ่ะแบบ เกือบจะกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย แต่นิ่มนี่บอกว่าเนี่ยโอ้ย เราก็เลย คือบางครั้งคือแม่ค้ามันเป็นการประเมินนะครับ ว่าขั้วหลุดคือสุกอะไรเงี้ย บางทีขั้วไม่หลุด แต่ก็สุกนิ่มก็มีนะครับ ก็เยอะ ทีนี้เราต้อง ประสบการณ์หน่อย บ่อยๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันไม่เสมอไปว่าต้องรอขั้วหลุด หรือบางทีขั้วหลุดก็อาจจะเนื้อแข็งอยู่นะครับ อันนี้วิธีการดูทุเรียนนะ ถึงจะเป็นหมอนทองก็เถอะ บางทีขั้วหลุดแล้วก็ยังนี่อยู่ก็มีเหมือนกัน มันแล้วแต่อีกไม่แน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเนื้อดีแค่ไหนนะครับ ก็ 2.7 โลครับลูกนี้ แต่พูสวยมาก เราได้เจอเขาตอนที่เราซื้อข้าวหมกครับ เราได้เจอตอนที่เราซื้อข้าวหมก แล้วก็ เราเห็นทุเรียนหลังรถเขามาส่งใครสักเนี่ยแหละ เราก็เลยถามเขา เขาก็บอกต้องรออีก ขอเบอร์กันไว้ ขายโลละ100แต่ตอนนั้นมันมีแต่ลูกใหญ่ เราบอกผมชอบแบบลูกสัก 2-3 โล ตอนนั้นมันมี4โล5โลเนี่ยครับ ก็เลยไม่ได้นี่ไว้ ก็เลยขอเบอร์ไว้ แล้วก็ต้องออเดอร์เอา แล้วเขาจะมีแบบมาส่งในเมือง อันนี้ที่ปัตตานีนะครับ จะมาส่งเป็นตามออเดอร์ครับ เราก็รอนัดกัน อันนั้นวันอังคาร อันนี้วันพฤหัสได้ครับ บอกวันพฤหัสมี เราเจอกันวันอังคาร แล้วก็เป็นคุณป้าคุณลุง2คนนะครับ ขับรถกระบะมาส่ง ถึงที่เลย โอ้โห ถึงที่พักเลยอ่ะ คิดดู คุ้มแค่ไหนครับ โลละ100แล้วลดให้อีก20บาท 2.7 โล เหลือ 2.5 โล ใจดีมาก แล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไม คนถึงสั่งกับเขา แล้วก็ออเดอร์ไปส่งวิทยาลัยเทคนิคอะไรหลายๆคนนะครับ ที่เขาบอก แล้วก็ดูจาก ท้ายรถแก อย่างเมื่อวานแกมาส่ง อันนี้เมื่อวานนะวันพฤหัส แกมาส่งใช่ไหม ผมมาเจ้าสุดท้าย ตอนแรกต้องได้อีกลูกหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถควบคุมได้ โอ้โห ดูเนื้อ ให้ดูนะครับว่า แล้วพูแบบ4พูสวยๆอ่ะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ดูเลย ผมว่าน่าจะอร่อย ดูแล้วแบบ ของคั่วมันอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ดูเลย อ่ะนี่ได้ละ อยากบอกอย่างเงี้ย โอ้โหดูเนื้อ โอ้โหเนื้อดีมากครับ ต้องบอกว่าคือแบบ โอ้ผมรู้สึกคุ้มค่ามากเลยที่เจอคุณป้าคุณลุงท่านนี้ สีก็สวยมาก และเนื้อแบบสัมผัสแบบโอ้เขารู้เลยว่าเขาตัดมาจะดีอ่ะ นี่สีไม่ได้แต่งไม่ได้นะครับ สีเหลืองนี่เรื่องจริง ไม่ใช่เพราะแสงนะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็แบบว่านะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอากระดาษก่อน แล้วคิดดูอีก3ภูก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ย คือบางทีเราปอกทุเรียนเราดูออกเลยครับว่า เนื้อมันแบบค่อนข้างดี มาก เนื้อสัมผัสเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ดูที่มันหลุดออกจากเปลือกออกจากอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เริ่มอยากขายทุเรียนแล้วสิ ทีนี้ ได้ทุเรียนดีแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ก็วิกฤตโควิดครับ ขายอะไรใครจะซื้อแล้วครับ ต้อง เรามาลองดูเนื้อไหม ว่ามันเยอะแค่ไหน ดูพูเล็กนี้ก็ได้ หรือว่าพูใหญ่ดี พูใหญ่มีรอยผ่าแล้วเนาะ เอาพูใหญ่ก็ได้ นี่เป็นรอยสามเหลี่ยมที่เราผ่าไว้ โอ้โห ดูเนื้อ โอ้โหเนื้อดีมาก โอ้โหสุดยอดแล้วหอมเนี่ย แล้วรสชาติแป๊บนึงขอชิมเต็มๆหน่อย ทำดูเลยละ ทุเรียนมันต้องอย่างนี้ครับ เนื้อดีมาก เนี่ยคือหมอนทอง หวานหอม หอมนิดหอมมาก อันนี้คือได้มาตรฐานมาก เป็นระยะที่ใครหลายคนชอบกินเนี่ยระยะเนี้ย ระยะแบบ กำลัง เกือบจะกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย มีความเกือบกรอบนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ถึงกับกรอบเลยนะแต่แบบ อะไรครับเกือบจะกรอบ อีกสักพูไหม สักพูครับ พูเขาสวยมาก พูไหนดีแล้วเนี่ยเป้งๆนั่นเลย พูนี้เลยกันนะ แล้วเปลือกบางบางโอ้โห เปลือกบางบางจริงโอ้โหแล้วหนามคมมาก โอ้โห เปลือกบางมาก ไม่ถึงกับมากหรอกแต่เปลือกบาง กรีดไปเดียวถึงเนื้อแล้ว โอ้ เบื่อบางมาแล้วเปลือกโอ้โห สุดยอด ยกให้เลย เจ้านี้ต้องสั่งอีกแน่ไม่ต้องไปไหนแล้วครับตอนนี้ของจริง เพราะว่าส่งถึงที่ ค่าส่งไม่ต้องเสีย คัดดีๆมาโหดู พี่แบบนี้จะไปหาที่ไหนอะครับ หายากนะครับ การที่เราจะได้ทุเรียนดีๆมาแบบนี้ ถือเป็นความไอ้นี่ดีของเราที่ เราได้เจอ ดูเปลือก โห โอ้โห มีเปลือกเข้าไปนิดนึง กรีดโดนเนื้อไปหน่อยนึง เป็นไงสีเหลืองแบบ สวยมาก โอ้สีขาวตัดกับเหลืองเข้มแบบ ชัดเจนอันนี้เห็นผลชัดเจนว่ามันดีมาก โอ้โห คุ้มเลยครับ250 4พู250โอ้ ใครจะไปเชื่อครับ นี่อันนี้2พูนี้ โอ้ ตก2พู125ครับคิดดู ดีงามมาก แพ็คเก็บใส่กล่องเดี๋ยวอันนี้ค่อยปอกต่อ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมได้ ใครที่ชมอยู่ก็ได้มีโอกาสได้เจอทุเรียนดีๆนะครับ เราจะได้แบบมีความสุขกับการเสียตังค์ที่มันคุ้มค่าแล้วมันก็ มีประโยชน์ต่อสภาพจิตใจเป็นอย่างมาก ใช่ไหม มันถือเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจเยอะมากเลยนะ การได้ทุเรียนดีเนี่ย ดีมาก